สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าวันนี้จะไม่ได้มาเล่นอะไรนะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับวันที่ สิบสี่ นะ มันจะมีเป็น event ใหม่เข้าครับ มันเป็น event Xyz กับ Link ใช่ไหมแล้วก็วันที่ สิบแปด ครับ จะเป็น event ที่เป็นไอ Extra Zero ครับ ก็จะเป็น event ที่ให้เล่น Xyz กับ Link กับ event ที่เล่น deck ที่ไม่มีพวก Extra Deck ครับ ก็เดี๋ยวต้องไปลองดูครับว่า คนเขาจะจัด deck กับแปลกๆอันไหนมาเล่นกันนะ แล้วเดี๋ยวไปดู deck ยืมกันด้วยว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะ ก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียด event ก่อนครับ อันนี้มันบอกว่า จะมี สอง event นะครับในเดือนพฤศจิกนะ เป็น event Xyz กับ Link ที่บอกเมื่อกี้ครับ แล้วก็ Extra Zero Festival ก็เป็น event สองอัน ก็จะเป็นระยะเวลาที่อยู่ในระหว่างเดือนนี่แหละ ก็ event Xyz Link ครับก็เหมือนเดิมครับ มันจะมีพวก banlist พิเศษนู่นนี่นั่นนะ แล้วก็มีพวกของครับ ไอ้นี่เท่มากนะ เป็น เขาเรียกอะไร ไอ้ฐานของ mage ครับที่เป็นซูชิปนะแบบนู่นนี่นั่นขยับเยอะดี ก็ดูแบบเท่นะ สามพันห้าครับยังไงมันได้อยู่แล้วนะส่วนไอ้ของพวกเนี้ย แล้วก็เป็นอันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้หลุมอะไรสักอย่างใช่ไหม จำไม่ได้กันนะว่าทำเอาไว้ทำอะไร แต่ว่าอันนี้ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ครับ แต่มันก็ดูเหมือนจะเท่ดีแหละ เป็น Spirit Gate ของที่เล่นพวกยูเบลนะ ที่เหลือพวกฉายาพวกนี้ครับไม่ได้มีสาระอะไรเท่าไหร่นะ ฉายาก็ใครสะสมก็เก็บไปแล้วกันนะ แต่ส่วนตัวก็ขี้เกียจประมาณนึงแหละ เพราะว่า เล่นหลังจากที่เก็บเพชรครบแล้วก็ไม่ได้อะไรนะ ที่เหลือก็ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรครับ เพราะเดี๋ยวไปดูพวก deck ยืมแล้วกัน อันนี้เดี๋ยวไอเนี่ยครับมาเริ่มที่ สิบสี่ ใช่ไหมมันจะใกล้กว่านะ เพราะเดี๋ยวเราดู deck ยืมของไอพวก เอ ซี กับ Link ก่อนครับ อันนี้ก็มีพวกของโน้นแจกนู่นนั่น มีเพชรเหมือนเดิมครับปกติเลย แล้วก็ deck ยืมครับ deck แรกนะที่น่าสนใจครับจะเป็น Raidraptor ครับ Raidraptor ที่เขาจัดมาให้เนี่ย ถ้าเกิดไม่นับว่ามันไม่มีแม็กซีซึ่งไม่รู้ว่ามันแบนแม็กซีหรือเปล่านะ แต่ว่าเอาแค่ list นี้ไปก่อน ของที่ให้มาค่อนข้างครบครับ จะคล้ายๆกับ list ที่เคยจัดเล่นแหละ แต่ว่า list ที่เคยจัดเล่นอ่ะ มันจะไม่ได้มีไอตัวนกเขียวนี่เพราะนกเขียวนี่ดูเหมือนจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ ใส่เป็นซีเมิร์กตัวช่วยโดดน่าจะเก่งกว่า แต่ด้วยความที่เป็น deck ยืมครับ มันก็จะเป็นธีม deck อะไรแบบนี้แหละ เพราะงั้น มันก็จะประมาณนี้ครับ มันจะมีตัวแบบไร้สาระมาให้ แต่ว่ามันก็พอเล่นได้ครับ แต่ว่าที่สำคัญครับคือพวก key หลักจะยังครบนะ เป็นทีบิวใช่ไหมเป็นตัว one card combo มีฟัสซี่ด้วยฟัสซี่ก็ตัวช่วยโดดตามครับ เพราะ point หลักอย่างที่เคยเล่นไปในพาเล่น Raidraptor ครับ ใครสนใจก็ย้อนกลับไปดูได้นะ มาขอแค่ XC ครับ ขึ้นเป็น Raider Knight ทับเป็น Brave Stick ครับ ทีนี้เราจะ run ต่อได้เรื่อยๆนะ เพราะว่าเอ็กตาก็ให้มา ค่อนข้างครบครับ อาจจะติดนิดนึงตรงที่มีเรเบเลียแค่ตัวเดียวครับ เพราะว่าใน combo หลักๆมันจะมีเรเบเลียสองตัวนะ ก็เดี๋ยวดูเป็นได้ครับใบแรกเป็นนกเขียวครับ ไอ้นี่มันจะโดดตามมาให้จำไม่ผิด แล้วก็เป็นอุลาระครับแฮร์แถบก็จะมีเป็นอุลาระกับอิมเปอร์ครับ แล้วก็ไม่รู้ทำไมนะไอ้พวก deck ยืมอ่ะมันจะไม่ชอบให้ชีนิ้วชีดาบมานะ ไม่รู้เป็นโรคอะไรของมันเหมือนกัน แล้วก็เป็นคนนี้คิวิเกิลครับ ก็เป็นแบบตัวช่วยเก็บนะ แต่ที่บอกครับเขาให้เรเบเลียนมาแค่ตัวเดียวครับ เวลาเก็บมามันก็ ต้องไปลองเล่นนะ อาจจะมีโอกาสได้เล่นเป็นอาร์เตฟอร์คอนอะไรอย่างงี้ ซึ่งมันก็น่าจะเก่งใช้ได้อยู่แหละ ถัดมาก็เป็นตัวนี้ Vanishing ครับ คนที่เป็นคนที่ใน deck พาเล่นครับ ไม่ได้ใส่มานะ เพราะว่ามันเก่งน้อยกว่าเพื่อน คนที่บอกว่า เธอราคาครับในช่วง main phase ถ้าการ์ดใบ normal หรือ special มาครับ สามารถลากเพื่อนจากมือได้ก็เป็นตัวที่แบบโดดนำมาก่อนใช่ไหมแล้วก็กด text special เพื่อนลงมา ก็น่าจะพอได้มั้งแต่ถ้าเกิดมาโดนขัดตั้งแต่แรกก็อาจจะลำบากนิดนึง แล้วก็เป็นไม่มีคายครับไอ้นี่ก็ text search ตามปกติครับ อันนี้ทีบิวครับ one card นะ เก่งมากๆแล้วก็เป็นฟัสซี่ครับ เป็นซิงกิ้งด้วย Raider Wing ครับสามใบ แล้วก็อันนี้โคตรเก่งนะสเตงเกิลครับตัวนี้ แล้วก็เป็นนัวครับนัวให้มาสองอาจจะเยอะไปหน่อยแต่ว่ามันก็เป็น deck ยืมนะ แล้วก็เป็นบูมครับ ให้มาสามนะ ตัวเริ่มครับให้มาสามเกือบหมดเลย ก็ทำให้ deck มันน่าจะพอได้ประมาณนึงแหละ พวกเวก็เป็นสุสานคนโง่ครับ ไอ้พวกเวพวกนี้ครับมันจะเขาจะใส่พวกของไร้สาระมาให้ค่อนข้างเยอะครับยายเนี่ย Raidraptor Call ครับ ปกติก็จะเก่งแต่ว่าถ้าเกิดเรามา run เป็น combo จริงๆครับบางทีอาจจะขึ้นมาโง่ๆเซ่อๆได้นะใบที่บอกว่าใช้ปุ๊บเนี่ยชี้ monster Raidraptor หนึ่งตัวที่เราควบคุมอยู่สั่ง special monster ที่ชื่อเดียวกันครับกับตัวที่ชี้อ่ะอ่าจากมือหรือจาก deck ลงมาตั้งกัน ก็เป็นใบช่วย special เพื่อนนั่นแหละ สามารถใช้ถีบได้ทีละครั้งนะ แล้วก็จะไม่สามารถ special monster นอกจาก Raidraptor อะไรอย่างงี้มันก็จะจะ อาจจะดีประมาณหนึ่งแล้วก็เป็นใบช่วย special นะ ที่เหลือก็เป็นสกิฟอร์ครับลูสไอเป็น Phantom Knight นะ จริงๆอ่ะมันได้ให้อื่นมาด้วยแต่ว่าด้วยความที่มันเป็น theme deck นะ มันก็อย่างนี้แหละ แล้วก็ไอตัว rank up ใบใหญ่ครับสองใบเลยนะ Imperm สามครับ แล้วก็กับดักใบถัดมาก็เป็นกับดักเคาน์เตอร์ครับใบนี้ไม่ค่อยได้เห็นนะ อาจจะเพราะมัน negate ได้แค่เอฟเฟกต์มอนมันเลยดูแบบไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับใบนี้บอกว่าถ้าเกิด monster effect ต่างใช้งานครับ สามารถถอดหนึ่งไส้จากมอน Xyz ธาตุมืดที่เราควบคุมอยู่ครับ negate ทิ้งแล้วก็ทำลายนะ แล้วก็ถ้าเกิดตัวที่ถอดครับเป็น Phantom Knight Raidraptor หรือมังกร Xyz ครับก็คือเป็นไอ Rebellion Dragon ของมันนั่นแหละ monster Raidraptor ที่เราควบคุมอยู่ครับ พลังจะเพิ่มตามไส้ที่ถอดครับ มันก็ก็ negate effect มอนธรรมดานะเอ็กต้าก็ค่อนข้างครบครับ เป็น Force Stick สามเลยนะ แล้วก็ Raider Knight ครับสอง Brave Stick ไอ้นี่ Revolution Falcon ไอ้ใบรวมพลังใช่ไหมเหมือนจะรวมพลังแล้วก็ตีอะไรประมาณนี้ลองแต่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะเราก็ run เป็น combo มาตรฐานนะ อันนี้เป็นอาร์เซนอลครับ Satellite Ultimate Falcon แล้วก็ Final Fortress คนนี้เหมือนจะไม่ค่อยได้ใช้มั้งมันว่าไงนะ ถ้าการใบนี้มี Raidraptor Xyz เป็นไส้จะไม่รับผลการใบอื่นก็ค่อนข้างเก่งอะเทคแรกก็ถือว่าใช้ได้ละเธอละครั้งสามารถถอดหนึ่งไส้จากการใบนี้ เอา Raidraptor ที่อยู่ใน รีมูฟโซน ของเรากลับเข้าเข้าหลุม แล้วก็ turn ละสองครั้งครับ ถ้าการใบนี้โจมตีและทำลาย monster ฝั่งข้ามได้ สามารถสั่ง remove Raidraptor Xyz monster จากหลุม การใบนี้ก็ออกมาตีซ้ำได้ก็คือตีได้สามทีเดียวเนี่ยแต่ว่าไม่แน่ใจนะว่าจะมีโอกาสได้ใช้หรือเปล่า แล้วก็เป็นตัวหัวหน้าครับ Rising Rebellion ครับ ตัวนี้ก็อย่างที่เคยเล่นครับ เก่งมากๆนะ พลังจะค่อนข้างใหญ่ครับ แล้วก็ไม่รับผลการอื่นอะไรอย่างนี้ แล้วก็เป็น White Six ครับสองใบ ก็ deck Raidraptor ครับ ก็ถือเป็น deck ที่พอใช้ได้ครับ ก็เดี๋ยวไปดู deck ยืมอันต่อไปกันเนาะ ทำไมครับเป็น นี่เลยตัวอวยนะ คิดว่าเขาทำ event นี้มาเพื่อมาอวยไอ deck นี้แหละ เพราะว่ามันเพิ่งออกนะ แต่ว่าออกทั้งทีนะ ขี้งกจังเลย อย่างน้อยน่าจะให้แบบเป็นตัว Alternative Art มาใน deck ยืมสักหน่อยนะ ให้แบบคนแบบไม่มีปัญญาเล่นจะได้ชื่นใจนิดนึง แต่ว่าเอาเป็นว่าในช่องครับเคยเล่นเป็น Evil Twin ผสมกันอย่างอื่นมาใช่ป่ะแต่ว่าไม่เคยผสมกับ Spright นะ เพราะว่ามันค่อนข้างแพงครับ แล้วก็ขี้เกียจ craft แล้วก็เลยไม่ได้เล่น อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีครับที่จะได้เล่น Spright Evil Twin นะ ก็ถือเป็น combo ที่เป็นคู่ที่เขาว่าน่าจะเก่งแหละ เพราะว่ามันจะค่อนข้างเสถียรนะ แต่ว่าไอเนี่ย คู่เนี่ยคิดว่าน่าเป็นเพราะ ban list ประจำ event นะจำไม่ได้เลยว่ามันเหลืออย่างอันหนึ่งป่ะมาควรจะสองป่ะ แล้วก็นี่สามไหมแต่ว่าใน event นะครับมันเหลืออย่างหนึ่งก็อาจจะเสถียรน้อยลงนิดนึงนะ เดี๋ยวดู main deck ครับ เป็นดีว่านะก็ special Sea Serpent ก็คือ special ตัวเองครับ เป็น Exceed rank สองมั้ง rank link สองถึงจะมาเล่นต่อได้ แล้วก็คิสคิวครับลิล่า แล้วก็เป็นตัวที่เป็นไอ้นี่นะฮาโลวีนครับสองใบสไปบูสไปเจ็ตพิกซี่สไปเลสแล้วก็แครอทใส่ไปอย่างตัวนะ แล้วก็อ๋อนี้ก็หนึ่งนะ น่าจะโดน limit เพิ่มหรือมั้ง มีเป็นเหมียวไม้ด้วยอุลาลาครับ แล้วก็ตัวหัวหน้าครับ เป็นไอตัวนี้เหมือนจะมี ไม่ค่อยได้เล่นหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเลย แต่ว่าถ้าเขาให้มาครับ อาจจะมีโอกาสได้เล่นนะ Secret Password ครับ ก็ search เวทกับดักใช่ไหมซึ่งส่วนใหญ่เขาจะใช้ search เป็นซันนี่สนิทนะซันนี่สนิทก็จะ search มอนต่อได้ ไอ้ Twin Channel เป็นเวท field เนาะไม่ค่อยเห็นนะใบนี้ แล้วก็เป็นโฮมโอเวทมันเยอะขนาดนี้แล้วทีมนี้เนี่ยคือปกติเห็นเขาใช้แค่สองใบนี้เนาะ นี่คืออะไรเวทเร็ว ทิ้งมือหนึ่งใบสั่ง special คิสฮิลหรือลิล่าจาก deck แล้วก็จะไม่สามารถ special นอกจาก Evil Twin ก็เป็นใบ special ละมั้งสไปสตาร์เตอร์ครับแกมมาเบิร์ดสแมชเชอร์อีเปอร์สามครับ แล้วก็เป็น Evil Twin Challenge Present โอ้เวทกับดักเยอะกว่าที่คิดนะ ไม่นึกว่าจะยิงเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย แล้วก็ Double Cross ครับ อันนี้ก็ จี จี สี่ นะ เวทกับดักของ Evil Twin อาจจะเยอะไปหน่อยนะ เพราะว่าไอ้พวกเนี้ย ไม่ค่อยได้เห็นนะ อาจจะเพราะมันไม่ค่อยเก่งแต่ต้องลองไปดูว่าเล่นจริงเป็นยังไงนะเอ็กต้าครับก็ให้มาค่อนข้างครบครับ ตัวที่จำเป็นก็ให้มา ครบหมดนะ มีเทเบิลซันนี่ด้วย ก็น่าจะพอใช้ได้นะ ก็เดี๋ยวไปดู deck ที่สามครับสำหรับ deck event Link กับ Xyz นะ อันนี้จะเป็นเครื่องจักรบ้างครับ เป็น deck รถไถนะ รถไถก็เป็น deck เครื่องจักรที่ค่อนข้างเก่งประมาณหนึ่งเลยเพราะมันมี combo ของมันนะ แต่ว่าไม่รู้มันจะสู้ deck อื่นใน event นี้ได้หรือเปล่านะ มันก็เป็น deck ที่เล่นพวกรถถังครับ เป็นพวก rank สิบนะ มีปืนใหญ่นู่นนี่นั่น ไอ้นี่ก็ โอ ที เค ได้ แล้วก็จบด้วยซุดนะ แล้วก็มีเป็นตัวตัวหัวหน้าของมันด้วยเป็นตัวนี้ Infinite Cat ครับ ก็ไม่รับผลการอื่นครับ นอกจากไม่ใช่สิ ไม่รับผล monster อื่นครับ นอกจาก Xyz นะ ก็ใน event นี้อาจจะเก่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่ามันก็พอใช้ได้แหละ ก็ไม่ได้ครับ เป็น Harvester ครับสามเลย อุลละ แล้วก็ Gearbox นะ Gearbox ก็มันจะ search เครื่องจักรธาตุดินใช่ไหมพวกนี้เป็นเครื่องจักรธาตุดินทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ไฟเป็นกษัตริย์ครับไอ้นี่เล่นกับพวกรถไฟสิบดาวนะ ไอ้เป็นรถขุด นี่คือใครแคปเคน มีที่เป็นเลื่อยด้วยเทนเชอร์ ไอ้รถเจาะนะ ไอ้ตัวนี้เหมือนจะเก่งกว่าเพื่อนนะ สามารถ tribute special ใช่ถ้าการไป special ก็สามารถสั่ง special เพื่อนจาก deck ได้ไงตัวนี้ทำให้ rank ห้าได้ง่ายมากๆเลย ไอ้ก็รถบนถนน แล้วก็เป็น King Regulus ด้วยครับ เพราะเป็นเครื่องจักรนะ ไอ้นี่มาก็เก่ง ฝั่งนี้ก็เป็นพวกรถไฟบ้างครับ ไอ้ Night Express นะ ก็ normal ฟรีได้ใช่ไหมแล้วก็รถเหลืองครับ รถเหลืองเก่งมากๆนะ ถ้าเก่งมีเครื่องจักรธาตุดินครับ normal หรือ special สามารถโดดมันตามได้ แล้วก็เป็น สิบ สิบ ใช่ไหม และมันเหมือนว่าจะให้เทคกับพวกตัว XC ครับ ถ้าการใบนี้ถูกสอดไส้จากมอน XC ครับ จะได้ยิงการ์ดฝั่งข้ามใบหนึ่ง ก็ค่อนข้างเก่งครับตัวนี้ แล้วก็รถไฟลำใหญ่นะ Super Express Bullet Train เทคยาวมาก แล้วก็มีเป็น Machiner ครับ Citadel นะ จริงๆมันควรจะให้ Machiner ตัวแรกมาด้วยป่ะ จะแบบเล่นได้เยอะขึ้นนิดนึง แต่ว่า Citadel นี่ก็ถือว่าเก่งครับ เป็นตัวบอสที่ดีนะ ไม่สามารถ normal หรือ special ได้ครับ จะต้อง special ด้วยเอฟเฟกของมันเท่านั้น speed สองครับ สามารถชี้มอนเครื่องจักรหนึ่งตัวที่เราควบคุมอยู่ทำลายเครื่องจักรตัวนั้น และก็ทำลาย monster ทุกตัวของฝั่งข้ามที่พลังโจมตีน้อยกว่าหรือเท่ากับครับ ซึ่งไอ้พวกนี้ครับ พลังมันจะใหญ่ๆนะ ยังไงโอกาสได้ล้างบอร์ดเยอะมาก และด้วยความที่เป็น speed สองครับ อาทิ text special บ้างครับ ถ้าเกิด monster เครื่องจักรธาตุดินที่เราควบคุมอยู่ครับ นอกจากตัวมันเองอะถูกทำลายด้วย battle หรือการ์ดเอฟเฟกในขณะที่การ์ดใบที่อยู่หลุมสามารถชุบมันขึ้นไปได้ ก็คือเป็นตัวพลัง สามพัน ครับที่มีเทคล้างบอร์ด แล้วก็โดดได้เรื่อยๆด้วยนะ ก็ค่อนข้างเก่งใช้ได้นะ ไอตอนชี้ชี้ตัวเองได้ปะสามารถชี้ machine monster เนี่ยชี้ตัวเองก็ได้นะ ชี้เสร็จปุ๊บก็ระเบิดทิ้งกันแล้วก็ล้างบอร์ดอย่างนี้ ถัดมาก็เป็น Thunderbolt ครับ แล้วก็เป็น feel ของพวกรถไฟนะ ไอ้เหมือนจะเก่งนะ ไอเป็นเวทของพวกไอ Infinite Track ไอใบ search เลยนะเทละครั้งสามารถชี้เครื่องจักร Xyz หนึ่งตัวที่เราควบคุมอยู่ก็ขีดได้ ก็เปลี่ยน battle position ครับ แล้วก็เอาไปเสียบเป็นไส้อะไรเงี้ย ก็เทคแรกคือสำคัญครับ ถ้าการไป activate สามารถ search Infinite Track หนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือได้ก็แปะปุ๊บ search อะไรอย่างนี้ แล้วก็ Urgent Schedule ครับ ไอ้นี่เคยเล่นหลายทีนะ สเปรย์สองตัวคู่นะครับ แต่ดาวต้องห้ามเท่ากันมั้ง มี Droplet ด้วยแล้วก็ Imperm สามครับ ไอ deck ยืมรอบนี้เหมือนจะเขาจะให้เป็นอุระระกับ Imperm มาเป็นมาตรฐานนะ แต่ว่ามันก็ไม่ยอมให้ชีนิวชีดาบอยู่ดีนะ ที่ควรจะมีชีนิวชีดาบซะหน่อยนะ deck จะได้เก่งขึ้น เอ็กต้าก็เป็นพวกแก๊งเพื่อนๆมาครับ แล้วก็พวกรถไฟนู่นนี่นั่นนะ แล้วก็ตัวลิงก์ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck ยืมของพวก event Xyz นะ ก็เดี๋ยวเราไปดูอีก event หนึ่งครับ ที่มันจะเปิดหลังจากการประมาณสี่วันนะ เป็น event นี่ครับ Extra Zero ครับ ห้ามเล่น Extra Deck ครับ ไอเนี่ย น่าจะเจอพวก deck ประหลาดๆนะ เห็นเขาคุยกันนะว่ามันแบนไอ้นี่ด้วย แบน Time Lord ป่ะ หลายตัวเลยทำให้แบบต้องไปดูดีๆว่ามันเหลืออะไรให้เล่นบ้างครับ และอี ban list พวกเนี้ยครับ มันดูลำบากมากๆก็เลยแบบไม่ค่อยสนใจครับ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันตอนจัดเด็คเลยแล้วกัน ก็ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดู deck ยืมครับสาม deck เหมือนกันครับ deck แรกเป็นไอ้นี่เลย อันนี้ก็จะเป็น deck ไอ้นี่นะครับ deck กิชิกินะก็เป็น deck พิธีกรรมครับแต่ว่าเป็น deck แบบสาย pure นะเหมือนที่เคยเล่นมามันจะผสมอะไรนะผสมกับสไปใช่ไหมที่แบบเล่นพวกตัวเอ็กต้าอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้เป็น event ไม่มีเอ็กต้าครับมันก็เลยเล่นสไปเอลไม่ได้ครับเพราะความเก่งของมันนะคือจะใช้เอลใช่ไหมชุบพวกสองดาวนี่ครับชุบมา search ใหม่เรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ตรงนี้จะทำไม่ได้แล้วครับก็อาจจะค่อนข้างลำบากนิดนึงนะแต่เดี๋ยวต้องลองดูครับว่าเล่นจริงมันจะประมาณไหน ก็ไม่ได้ครับเป็นลูกปลานะ ถ้าการเป็น normal หรือ special ครับสามารถรีมูฟมันแล้วก็ special ปลาได้ไอ้พวกนี้จะเป็นปลานะแล้วลงก็จะได้เอฟเฟกต์นู่นนั่น ถัดมาครับเป็นฉลามถ้าการเป็นนี้ summon สามารถสั่ง search monster กิชิกิหนึ่งใบที่พลังป้องกันพันหรือน้อยกว่าครับขึ้นมือก็คือหลักๆจะเป็นสองคนนี้ครับวิชั่นกับชาโดนะไอ้พวกนี้จะมีเทคครับทิ้งมันครับ ไอ้วิชั่นเนี่ยทิ้งมันจากมือ search monster พิธีกรรมกิชิกิครับส่วนชาโดครับทิ้งมันจะ search เวทได้นะแล้วเวทก็แบบหลากหลาย ถัดมาก็เป็น วิชั่นครับไอตัวเนี้ยครับวิชั่นกิมเนสกับชาโดครับมันจะมีเทคบนนะเป็นเทคที่ถ้าจะพิธีกรรมเป็นพวกกิชิกิครับจะแทนดาวแทนทั้งหมดเลยจะคล้ายๆกับ น้องเสื้อแดงครับของ deck ไวท์เลดนะก็คือแทนดาวได้นั่นแหละเพื่อทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้น ถัดไปก็เป็นกิมเนสครับ เทคแรกก็แทนดาวนะเทคที่สองครับถ้าการเป็น normal หรือ special สามารถสั่ง special กิชิกิ monster หนึ่งตัวจาก deck ได้นอกจากตัวมันเอง ก็คือลงปุ๊บก็ special เป็น ไอ้นี่ไหมอาบิสครับอาบิสลงปุ๊บก็ search เป็น monster ได้นะ search ไอ้สองคนนี้แล้วก็ทิ้งพิธีกรรมอะไรนี้ต่อได้เรื่อยๆ ถัดมาก็เป็นอุราราครับแล้วก็เป็นชาโดครับก็แทนดาวครับกับทิ้ง search เวท อันนี้เป็นอิมคาเนชั่นครับไอ้นี่มันจะเล่นกับพวก deck พิธีกรรมใช่ไหม มันเหมือนไม่ได้โชว์ใช่ไหม โชว์มอสพิธีกรรม โชว์เวทพิธีกรรมครับจากมือสั่ง special การ์ดใบนี้ แล้วก็อิมคาเนชั่นจาก deck ได้ก็คือ special คู่กันละมั้ง ถ้าการ์ดใบ special มาครับสามารถสั่ง search เวทพิธีกรรมหนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือได้ไอ้นี่จะ search มอนป่ะ สามารถโชว์ monster หนึ่งใบจากมือใช่ special มาลงมาคู่กับอิมคาเนชั่นตัวอื่นก็คือ special คู่กับไฟ ถ้าการไม่ special ครับสามารถสั่ง search monster พิธีกรรมหนึ่งใบขึ้นมือได้ก็คือเอาไว้ search เวทกับมอนนั่นแหละน่าจะพอเล่นได้อยู่นะ ถัดมาก็เป็นพวกตัวพิธีกรรมบ้างครับ คาเคนครับคนนี้เมื่อก่อนเก่งมากๆนะมันจะมี combo ที่แบบตัดมือจนหมดเลยนะเป็น loop ครับคนที่บอกว่าสามารถพิธีกรรมโดยการใช้เวทพิธีกรรมคิชิกิเท่านั้นถ้าการไม่มีพิธีกรรมลงมาครับดูมือฝั่งข้ามสองใบแบบสุ่มนะแล้วก็เลือกหนึ่งใบครับยัดเข้า deck ถ้าเกิดเป็นท่าเก่าที่เขาเล่นกันครับมันจะลนเนี่ยมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะแล้วก็ยัดฝั่งข้ามหมดหมดอะไรเงี้ยหมดมืออะไรอย่างนี้แต่ว่าอันนี้ไม่น่าทำได้ครับได้แค่ใบสองใบก็น่าจะเต็มที่ละจริงๆได้ใบเดียวไอ้ซ้ำเพราะมันให้มาแค่ตัวเดียวนะ ถัดมาก็เป็นไอ้เป็นตัวใหญ่ครับสามสองนะ ก็เทคแรกครับพิธีกรรมโดยการ์ดกิชิกิเท่านั้นเทคถัดมาเธอละครั้งสามารถจ่าย life point หนึ่งพันก็โจทย์หนึ่งก็จ่าย life หนึ่งพันโจทย์หนึ่งอย่างเงี้ยแล้วก็ ถ้าทำก็โชว์ครับโชว์เสร็จปุ๊บถ้าเกิดใบที่จั่วมาเป็นกิชิกิครับ ก็สามารถเอาการ์ดหนึ่งใบฝั่งข้ามอ่ะบนสนามอ่ะเอากลับเข้า deck ได้ก็น่าจะพอได้นะเพราะเรียกเป็นกิชิกิเกือบหมดเลย ถัดมาครับเนเรเมนาครับตัวนี้เป็นตัวหลักของ deck ที่เคยเอามาเล่นนะตัวนี้ค่อนข้างเก่งครับ ถ้าการใบนี้พี่กลับลงมาสามารถชี้ monster ธาตุน้ำหนึ่งใบในหลุมเรา special ขึ้นไปได้ก็คือมันจะ special ไอตัวพวกนี้ได้ด้วยนะถ้าเกิดมาพี่กรรมมาอย่างถูกต้องอะไรเงี้ยหรือว่าจะชุบคนอื่นมาก็ได้ ไม่สามารถถูกทำลายด้วย battle ครับ จาก monster ที่ special deck ไอเทคนี้ไม่สำคัญนะ เพราะว่า deck นี้มันไม่มี extra deck อ่าเทคสำคัญครับ turn ละครั้ง ถ้าเกิดฝั่งข้าม Activate Monster Effect ครับ สามารถเอากิชิกิ Ritual Monster หนึ่งใบที่เราควบคุมอยู่ครับขึ้นมือก็คือเอามอนพิธีกรรมกิชิกิครับขึ้นมือแล้วก็ negate ซึ่งปกติจะเป็น ยกตัวเองเพื่อ negate นะ แล้วเดี๋ยวตาหน้าเล่นใหม่อะไรอย่างนี้ ถัดมาก็เป็นพวกเวทนะครับ เป็นซาเวตนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีสไปเอลชุบครับ เพราะงั้นต้องใช้ซาเวตครับ ชี้ monster ธาตุน้ำสองตัวที่พลังโจมตีพันห้าหรือต่ำกว่า ขึ้นมือเลย point หลักก็คือไอ้สองคนนี้แหละวิชั่นกับชาโดเพราะว่าเทคที่ว่าทิ้ง search ครับ ไม่มี once per turn นะ สมมติทิ้ง search มอน ทิ้ง search เวท แล้วก็ใช้ซาเวตเก็บขึ้นมา แล้วก็ทิ้ง search มอนทิ้ง search เวทเล่นต่อ น่าจะพอได้อยู่ ถัดมาก็เป็น Focus Aqua Mirror ครับใบนี้ก็เก่งนะ ใช้ปุ๊บ search monster กิชิกิหนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือได้ ในช่วง end phase ครับ ถ้าเกิดเรา control monster พิธีกรรมธาตุน้ำเราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้ เสร็จปุ๊บ สั่งเอา Aqua Mirror เวทกับดักครับ ก็คือเป็นพวกเวทกับดักที่เป็นพิธีกรรมของมันครับ ซึ่งส่วนใหญ่ใช้ใบนี้นะ เอามาเซตได้เลย ถัดมาก็เป็น ไอ้เป็นเวทปกตินะครับ เป็นเวทที่อันแรกสุดเลยใบนี้บอกว่า สามารถใช้พิธีกรรม monster คิจิกิได้ เราจะต้อง tribute monster ครับจากมือหรือสนามให้ดาวเท่ากับนะครับไอ้พวกนี้เป็นพวกพิธีกรรมใหม่แต่ต้องเท่ากับครับแบบดาวเกินไม่ได้ก็คือต้องไปเป๊ะซึ่งส่วนใหญ่เราจะใช้พวกแทนดาวอยู่แล้วนะเพราะงั้นไม่สำคัญหรอก เทครับมาครับ สามารถเอาการ์ดใบนี้จากหลุมอ่ะกลับเข้า deck เสร็จปุ๊บเก็บ monster พิธีกรรมกิชิกิในหลุมขึ้นมือได้ ก็คือสมมติพิธีกรรมเสร็จปุ๊บใช่แล้วไอ้พวกเนี้ยมันถูกทำลายหรือโดนทิ้งคอร์สอะไรก็ตามครับ เอาเวทยัด deck ครับเก็บมอนจากหลุมขึ้นมือได้เอาไว้เล่นต่อนะ แล้วถัดมาครับเป็นใบใหม่นะเดคอนมิลเลอร์ครับใบนี้ บอกว่าก็ใช้พิธีกรรมเป็นมอนกิชิกิครับ จะต้อง tribute monster บนมือหรือว่าสนามให้ดาวเท่ากับ มอนพิธีกรรมที่จะลงมาครับ หรือว่า tribute monster หงายหน้าหนึ่งตัวที่ฝั่งข้ามควบคุมอยู่ได้ก็คือ tribute มอนฝั่งข้ามได้ด้วย แต่ว่า มันจะยิง life point เราครับเท่ากับพลังของตัวที่เรียกมานะ สมมุติว่าเราใช้มอนฝั่งข้ามพิธีกรรมเรียกมาใช่ถ้าสมมติเราลงเป็นเดเลเมนาร์เนี่ยยิง life เราสามพันเลยนะ ก็คือค่อนข้างรุนแรงประมาณนึงแต่ว่ามันได้กินมอนฝั่งข้ามไปด้วยก็น่าจะพอได้อยู่แหละ แล้วก็สิ่งสุดท้ายครับ ถ้าการไม่อยู่ในหลุมสามารถชี้ monster กิจิกิหนึ่งใบในหลุมก็ เอาไอ้ monster ที่ชี้ไปเกครับไปโปะหัว deck เสร็จปุ๊บเอาการ์ดใบนี้ไปยัดไว้ใต้ deck ครับก็คือเอาไว้รีกลับมาดีเพราะว่ามันใช้พวกเนี้ยทิ้ง search ได้อยู่แล้วเนาะ ถัดมาครับก็เป็น Aqua Mirror Illusion ครับใบนี้เปิดปุ๊บ special monster คิชิกิพิธีกรรมครับจากมือได้เลยนะ แต่ว่าจะตีไม่ได้ครับ แล้วก็ตอนจบ turn ก็จะเอาขึ้นมือ วิธีเล่นก็คือเราพิธีกรรมตามปกติครับเป็นเดเลเมนาใช่ไหม แล้วก็ตอน end phase ครับเราใช้ไอโฟกัสเนี่ยสมมติว่าใช้ไปค่ะรีมูฟมันเอากระดักมาเซต ฝั่งข้ามเล่นเอฟเฟกมอนเอฟเฟกในเดเลเมนาครับยกตัวเองขึ้นมือ ยกเสร็จปุ๊บ negate ใช่ไหมแล้วก็เปิดเป็น Aqua Mirror Illusion ครับเปิดปุ๊บ special ในเลเมนาลงมาอีก special ปุ๊บก็คือจะพร้อม negate มอนได้ทีหนึ่งก็คือจะ negate ได้สองทีอะไรประมาณนี้แหละ ถัดไปก็เป็นอิมเปอร์ครับก็ deck ยืมครับปกตินะจะมีเป็นอุราระสามแล้วก็อิมเปอร์สามเป็นหลักเลยก็ประมาณนี้ครับสำหรับ deck ไอกิชิกินะเดี๋ยวไปดู deck อื่นต่อเลย ถัดมาก็เป็น ทีเลียนครับ อันนี้เป็นทีเลียนล้วนนะ เท่าที่มามองครับ คิดว่าทีเลียนเนี่ยมันน่าจะเก่งสุดในสาม deck นี้ละมั้งเพราะว่ามันน่าจะตีได้แรงใช่ป่ะ เพราะมีแบบตัวนู้นนี่นั่นนะ แล้วก็มีเป็นเลโกรุสด้วยช่วย negate อะไรอย่างนี้ แต่ว่าส่วนตัวไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ เคยแต่ดูฝั่งดูคนอื่นเขาเล่นอะไรเงี้ยเวลาไปเล่นกับเพื่อนๆอะไรเงี้ย ก็น่าจะดีประมาณนึงแหละ ก็ไม่ได้ครับใบแรกเป็นโลฟันบัสซัมครับ เพราะเหมือนมันจะเริ่มจากตัวนี้ใช่ลิลลี่ครับตัวเพื่อนนี่เก่งมากนะ ก็จะสั่ง search ได้ใช่ไหม search การ์ดเลย search ไม่กับดักอะ search field อะไรอย่างนี้แหละ แล้วก็เป็นอุลาระครับ Pathfinder เหมือนมันจะต้องมี field เป็นหลักมา field เป็นสำคัญเลยไป deck นี้ แล้วไปพวกแก๊งพวกทีเรียครับ เป็นบูนะรีเปอร์ดูคลิลลี่ แล้วก็ไปคีเลกูรุสเอ็มเพสครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวใหญ่ตัวใหม่นะ ไม่ค่อยคนเล่นหรอกคนเนี้ย แต่ว่า ยู อาร์ น่าจะอลังการน่าดู ถามว่าเป็นปิดชีพการ์ดมือครับ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเอามาทำไมนะเทนอินครับพวกนี้แปดดาวนะเทนอิน แล้วก็เป็น Agro System ครับ เป็นพวกเวทของมาแหละ ใช้ปุ๊บโม่ใช่โม่ทีเลียนการ์ดหนึ่งใบจะเด้งลงหลุมได้ ถ้าการ์ดไม่อยู่หลุม สามารถชี้ monster ทีเลียน ชี้การ์ดทีเลียนในหลุม เอ่อเอาขึ้นมือใช่ไหม ต้องรอดูว่าประมาณไหนนะ ไอเป็นทีเลียนชาร์จครับ แล้วก็เป็นฟิลอิมเปอร์สามครับทีเลียนคอร์สพวกกับดักไม่ค่อยไม่ค่อยคนเล่นนะ แล้วก็เป็น stand up ด้วยก็เวทแปลกๆเยอะเหมือนกัน ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ deck ทีเลียนนะ เดี๋ยวต้องลองเล่นจริงครับว่าประมาณไหนนะ เพราะไม่เคยเล่นอย่างที่บอกไปนะ ถัดมาครับก็เป็น deck สุดท้ายของ event แล้วครับ ไอ้นี่เป็นตัวชูเหมือนกันนะ เพราะเหมือนว่าอย่างไอ event เมื่อตะกี้ลิงก์กับ เอ็ก ซี ครับ เหมือนเขาจะชูไอตัวอิวทวินใช่เพราะเป็นของมาใหม่ครับ อันนี้เขาก็เลยที่จะชูเป็นไอหีบทองครับ หีบทองสองแสงนะ Shining Sarcophagus เนี่ย ก็เป็นตีที่น่าเล่นครับ และคิดว่าจะเอามาเล่นแบบเป็นหลักในถัดจากเมโลเดียด้วยแหละ ก็มันก็ดูน่าสนใจนะ แต่ว่าเหมือนเดิมครับ ไม่เคยเล่นเลยนะ เดี๋ยวต้องไปดูครับว่า combo ประมาณไหน แต่ว่ามันก็น่าจะพอได้มั้งเหมือนเขาใช้ตัวนี้แบบระเบิดบอร์ดกันแบบบุมบัมบุมบัมใช่ไหม ก็ไปดูเป็น deck ครับใบแรกเป็นอุระครับสามใบก็เป็นอุระละโอ้แต่ deck นี้ไม่ไม่มี ไม่มี Imperm นะครับ แต่ว่าให้ชี้นิ้วนะ คือมันจะให้ชี้นิ้วมามันก็ให้มาได้นะ แต่ว่าไม่ยอมให้มาในครบครบทุก deck ให้มันเหมือนเหมือนกันนะ ถัดมาครับเป็นมัชเมลอนครับ ไม่รู้เทคนะ รู้เทคแค่ว่าถ้าเกิด control หีบทองอยู่เนี่ย สามารถ จะได้เทคเพิ่มอะไอ้นี่ไม่ถูกลาย ถ้าพวกตัวใหญ่จะสเปรย์ได้เลยเลยนี่แหละ ทำให้พวก gadget ครับ Silver Gadget ก็ถ้าเกิด normal ก็สามารถสั่ง special monster ที่เป็นเครื่องจักรสีดาวจากมือได้ก็คือแบบลากเพื่อนตามอะไรเงี้ย ไอ้นี่เครื่องจักรไหม น่าจะเล่นด้วยกันนะ แค่สองสามตัวนี่แหละ แล้วก็เป็น Gold Gadget ครับ Silent Swordsman Silent Magician อันนี้เป็นตัวสุดน่ารักนะ แล้วก็เป็นพวกร่างธรรมดาครับร่างซีโร่นะ ทั้ง Swordsman กับ Magician เลย แล้วก็เป็น Gadget Trio ครับ อันนี้มาพร้อมกันสามใบเลย ทำอะไรได้เนี่ย ถ้าเป็น normal หรือ special สามารถ search อ๋อก็คือตัว search ลงตัวนี้เหมือนจะเป็นตัวหลักนะ ลงปุ๊บก็ search ลงใช่ปะ ก็คงจะให้ชี้นิ้วมาเพื่อ negate อุระระแหละอะไรวันนี้ เพราะว่าถ้าเกิดมีลงถึงจะเก่งนะ แล้วก็ไม่น่ามีละถ้าการ์ดใบนี้ถูกทำลายด้วย battle หรือการ์ดเอฟเฟกสามารถเอา Stronghold of Hidden คือใบไหนใบนี้ เอามาเซตได้เนาะ ถามก็เป็นไอ้เป็น demon ใช่ไหม Archfiend Advent ครับ Black Mage กันโดล่าตัวเก่านะ และกันโดล่าตัวใหม่ แล้วก็กันโดล่าครับกันโดล่าแบบเยอะแยะนะ มันคนละตัวใช่ไหมอ๋อคนละเอฟเฟกเลยเนาะต้องไปดูนะประมาณไหน เพราะพวกนี้ไม่เคยเล่นเหมือนกัน และกันโดล่าครับกันโดล่านี่ให้มาแบบ ห้าตัวนะ ถ้าเกิดขึ้นมือมาเยอะๆนี่โคครับเจ๊งน่าดูนะ อันนี้คือใคร ทายแดดบาย ถ้าเกิดเราควบคุมไอโลงนี่อยู่ไอหีบทองเนี่ย และ monster ที่มีมันอยู่ในชื่อก็คือพวก monster พวกเพิ่มมันนี่แหละ สั่ง special monster level สี่ได้มากสุดสองตัว ที่ชื่อต่างกันครับ แต่ว่าต้องมีเป็นไอหีบทองอยู่ในเทคนะ จากมือหรือ deck ได้อ๋อค่อนข้างเก่งนะเนี่ย แล้วก็หลังจากนั้นจะไม่สามารถ special monster จาก deck ได้ ตรงนี้ไม่สำคัญนะ ก็อาจจะเก่งนะก็คือมีหีบทองใช่ไหมแล้วก็มีพวก monster พวกเนี้ยเพื่อนๆมัน ใช้เสร็จปุ๊บ special monster level สี่หรือต่ำกว่าได้สองตัวนะ ก็คือ spam board เยอะๆแต่ว่า ต้องดูอีกทีนะว่าสแปมมาแล้วเอามาทำอะไรนะ อันนี้ใบที่เด็ดครับ หีบทองครับสองแสงนะ Shining ไม่สามารถถูกทำลายด้วยเอฟเฟกต์การ์ดได้ ก็อย่างที่บอกไปตอนเปิดซองนะ มันเอามาป้องกันไม่ให้การโดล่าที่มันระเบิดบอร์ดอะเวลาระเบิดปุ๊บการโดล่าจะไม่ทำลายนี้ได้ด้วย สามารถใช้เอฟเฟกต์ได้อย่างละครั้ง ในช่วง main phase ครับ สามารถสั่ง search การ์ดที่ติด text Shining ไอหีบทองเนี่ย อยากได้ขึ้นมือได้ก็คือ search พวกนี้ขึ้นมือนั่นแหละ เทคมา ถ้าเกิดฝั่งข้าม special monster จากหลุม สามารถทิ้งเวทหนึ่งใบ แล้วก็ส่งตัวนั้นลงหลุมอะไรเงี้ย แต่ว่า deck มันน่าให้เวทมา ไม่พอทิ้งแล้วมั้งเนี่ย ถัดมาเป็นชีนิวครับ แล้วก็เป็น turn ไซเลครับ ใบนี้มันจะเก่งอยู่นะ น่าจะเก่งกว่าใบนี้เยอะเลย ไอเวทของตัวไซเบเคียมดูกากๆไงก็ไม่รู้ ใบนี้บอกว่าชี้ monster หงายหน้าหนึ่งตัวที่เราควบคุมอยู่เพิ่มดาวสามดาว ไอเทคเพิ่มดาวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะว่ามันเพิ่มไปแล้วจะได้เลยขึ้นมาเนาะ อ่าถ้าเกิดใช้ใบนี้ในการ chain กับเอฟเฟกต์มอนฝั่งข้ามก็จะ negate effect มอนตัวนั้นด้วย ในช่วง damage cal ครับ ถ้าเกิด monster ที่มีเทคหีบทองอ่ะ สู้กับมอนฝั่งข้าม สามารถรีมูฟการ์ดใบนี้ แล้วก็จบ battle phase เลยก็ ไม่แน่ใจนะประมาณแต่ว่า text negate อ่ะมันจะเก่งใช้ได้อยู่ ถัดมาครับก็เป็นเวทของไซเบเชียบ้างนะ ใบนี้มันดูกากๆไงไม่รู้อ่ะเพราะว่าข้อเสียมันเยอะนะ ไม่บอกว่าใช้ปุ๊บเนี่ย จะได้ search monster ที่ติดเทคหีบทองครับ จาก deck ขึ้นมือได้ แล้วก็ถ้าเกิดเราใช้เอฟเฟกต์เนี่ยครับใน Battle Phase นะจะเหมือนไคเมนอ่ะถ้าใช้ตอน main phase ก็ได้แค่ text แรก search ใช่แต่ถ้าเกิดใช้ใน Battle Phase ครับจะได้เทคข้างล่างด้วย ใช้ใน Battle Phase ปุ๊บ แล้วเรา control หีบทองอยู่ครับแล้ว monster ที่ติดเทคหีบทองอ่ะทั้งสองฝ่ายครับจะได้จั่วการ์ดจนครบหกใบนะ ความดีก็คือเราได้จั่วหกใบครับแล้วเรามีพวกไซไอไซเมเชียนใช่พลังจะเพิ่มห้าร้อยก็จะใหญ่ใช้ได้อยู่ แต่ปัญหาหลักๆคือฝ่ายตรงข้ามก็ได้จั่วจนครบหกใบครับซึ่งไม่รู้ว่าหกใบนี่สาหัสเหมือนกันนะ ก็ไม่รู้ว่าจะประมาณไหนเลยแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้ใช้มาดูแบบไม่ค่อยคุ้มเสียถ้าไม่ได้ โอ ที เค อ่ะ ถัดมาก็เป็นก็บอกเว้ยครับเพราะเป็น deck กับเป็นธีมของมูโตยุกินะก็ใส่พวกใบประหลาดๆไปด้วยอันนี้เป็น Metalforce ใหม่ใช่ไหมถ้าเกิด monster ประกาศโจมตีหรือว่า monster ฝั่งข้าม สั่งใช้เฟกที่จะทำลาย monster บนสนาม ในขณะที่ monster ที่มีหีบทองอยู่บนสนามโอ้แปลกๆนะก็คือถ้าฝั่งข้ามตีมาใช่ไหมหรือว่าฝั่งข้ามสั่งใช้เฟกมอน ที่สั่งทำลายมอนนะครับ แล้วเราต้อง control monster ที่มีหีบทองอยู่บนสนามด้วย ก็จะทำลาย monster ตั้งตีของฝั่งข้ามทุกตัว แล้วก็ยิง life ฝั่งข้ามห้าร้อย ดูไม่ค่อยเก่งไงดูดูใช้ยากนะดูลำบากไงก็ไม่รู้ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยให้ Mirror Force แท้ๆมาน่าจะเก่งสักกว่านะ ถัดมาก็เป็น Stronghold ครับเปิดปุ๊บ special มาขึ้นมาเป็น monster ครับศูนย์สองพัน แล้วก็จะได้เทคด้วย พลังเพิ่มพลังโจมตีครับจะเพิ่ม หนึ่งพัน ต่อตามจำนวนไอหีบทองครับแล้วก็ monster ที่ติดหีบทอง ก็คือถ้าเกิดยืนกันเยอะๆมันก็จะตีแรงละมั้ง เทคถัดมาก็ turn ละครั้งครับถ้าเกิด monster ฝั่งข้ามประกาศโจมตีในขณะที่เรา control หีบทองอยู่ สามารถสั่งทำลายการ์ดใบนั้นได้ก็ ค่อนข้างเก่งนะไอ้นี่มันจะดีเลยเพราะถ้าเกิดมีหีบทองฮะแล้วก็มีใบนี้อยู่เนี้ยฝั่งข้ามตีมาก็ยิงตัวนั้นได้เลยน่าจะพอได้อยู่ละมั้ง ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck ยืมทั้งสาม deck นะก็เดี๋ยวต้องรอวัน event จริงครับว่าเล่นประมาณไหนนะก็ถ้าเกิดเหมือนเดิมครับถ้าเกิดมันไม่ได้โหดร้ายซึ่งมันไม่น่าจะโหดร้ายนะเพราะว่าอย่าง event รอบที่แล้วมันมีมังกรจีนใช่ไหมทำให้พวก deck ยืมครับมันเล่นแทบไม่ได้นะแต่ว่าด้วยความที่เป็น event พวกนี้ครับ deck ยืมอ่ะน่าจะได้เล่นนะก็คิดว่าน่าจะได้เอามาลอง run ให้ดูกันนะว่าประมาณไหนแต่ละ deck ทุกคนจะได้เอาไปเล่นกันได้นะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ